ในขณะที่คุณครูสอนเนี่ยลูกคือสมาธิไม่มีเลยสั้นและการเขียนหนังสือไม่มีแรงกดเลย ครับเราก็ปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงคุณครูก็ ช่วยทางหนึ่งก็ให้เราหาดินน้ำมันมาให้คุณครูก็สอนให้เขาใช้ กล้ามเนื้อมือมัดเล็กในการขยำในการปั้น ดินน้ำมันอีกทางหนึ่งเราก็ ครูก็แนะนำว่าครูตอนนั้นระดับอนุบาล2ก็แนะนำว่าคุณครูเคยผ่านเคสอย่างเงี้ยมาหลายเคสแล้วก็แนะนำว่าศิลปะช่วยได้ ครับศิลปะช่วยได้เนี่ยเป็นหัวข้อที่คุณครูใหญ่ตั้งมาว่าทำไมเด็กอนุบาลต้องเรียนศิลปะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าเราก็ต้องออกค้นหาว่ามี คุณครู เก่งๆตรงไหนบ้างที่สามารถมาสอนลูกเราได้ครับก็ได้เจอคุณครูใหญ่คุณครูอ้อน บ้านศิลปะเนี่ยครับ ก็ แรกๆน้องก็ไม่เอาครับ ถ้าคุณครูใหญ่ยังจำได้ก็คือจะลองทุกครั้งที่มาเรียน พอเรียนไปได้สักพักหนึ่งน้องเริ่มชอบเพราะว่าคุณครูใหญ่ มีทักษะการสอนที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ งานปั้นงานวาด งานระบายสีน้องก็จะสนุก กับศิลปะที่ว่ามาแล้วมีได้เปลี่ยนได้บรรยากาศครับ ก็ สรุปแล้วพัฒนาการของน้องที่ มีการเปลี่ยนแปลงหลังจากได้ เรียนศิลปะมา ก็คิดว่าสรุปได้สัก3ด้านด้านกายภาพก็การเขียนหนังสือ การเขียนหนังสือเนี่ยจะมีน้ำหนักในการกดและ ส่วนด้านสมาธิ น้องเป็นเด็กที่ มีสมาธิเพิ่มขึ้น ทำอะไรก็สามารถทำจนจบเล่นเกมจนจบ เมื่อก่อนสอนหนังสือ5นาทีนี้ก็จะไม่เอาแล้วครับตอนนี้น้องสามารถนั่งรับฟังการติวของเราอะได้เป็นชั่วโมง2ชั่วโมง เนี่ยที่เพิ่งสอบไปเนี่ยก็2ชั่วโมงน้องสามารถรับได้แล้วก็ทำคะแนนสอบออกมาได้ดีครับ ส่วนด้าน อารมณ์ น้องมีอารมณ์ที่ ดีขึ้นสามารถ เข้ากับเพื่อนได้แล้วก็สามารถที่ว่าจะ แบ่งปันให้กับน้องสาว เนี่ยเป็น3ด้านที่ว่ารู้สึกว่าพอใจ กับลูกครับ ต้องค่อยๆปรับลดนะครับไอ้ เรื่องโทรศัพท์ iPad เนี่ยครับ จากที่ว่าเราเคยให้เขาใช้ทั้งวันผมก็ใช้วิธีค่อยๆลดค่อยๆลดและสุดท้ายก็เก็บ iPad เลยครับ ก็อาจจะมีบ้างวันละ ไม่นานครับให้ที่ว่าให้เขาใช้มือถือครับ ก็ สุดท้ายแล้วก็อยากจะฝากผู้ปกครองว่า ศิลปะมีประโยชน์ กับ เด็กๆครับอนุบาลจริงๆนอกจากศิลปะแล้วสิ่งที่อยากจะแนะนำอีกก็อย่างเช่น ดนตรีกีฬาได้ทั้งนั้นครับมีประโยชน์กับน้องๆให้น้องๆเขาได้ลองทำในสิ่งที่เขาชอบและเขาจะมีความสุข กับในสิ่งที่เขาได้ลองได้เรียนรู้ขอบคุณครับ